สวัสดีครับ วันนี้ผมน้าโรจน์นะครับ จะมาแนะนำให้รู้จักกับคันเบ็ด อัดบึก ลงทะเลนะฮะอีก หนึ่งรุ่นนะครับ สีสวยๆแบบนี้นะครับ นี่สีดำตัดกับสีเหลืองแบบนี้นะฮะเป็นของค่าย Attacker นะฮะ Attacker นี่ปกติผมผมขายของเขาเยอะมาก Attacker นะฮะทำออกมาแล้วนะฮะแต่ว่ามี weight เดียวเลยนะ ความยาวห้าฟุตเก้า ทั้ง spinning แล้วก็ bait นะครับน้ำผมน้ำหนักเบามาก เป็นท่อนเดียวเลยนะฮะห้าฟุตเก้า weight เนี่ยผมลอง test ดูแล้วตอนที่เขามาส่งเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณสามเจ็ดนะสามขีดเจ็ดนะ มันเป็น อ่า พี สามขีดเจ็ดแต่เขาลงไว้ร้อยห้าสิบถึงสามร้อยกรัม นะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะได้มากกว่านั้นนะ แล้วก็ อันนี้ที่ผมถือเป็นคัน bait นะ นี่ พิซีสวยอย่างนี้เลยนะ โฟมยาง อี วี เอ ดูดีไซน์ทันสมัยทีเดียวเชียวนะครับ ความยาวห้าฟุตเก้าก็ส่งเหยื่อได้ไกลดีนะสำหรับคนที่จะเอาไป ตกปลาบึกนะสำหรับคนที่จะเอาไปเล่นในเรือก็ โหนพอได้เลยนะ foregrip กำลังดีนะจับ นะครับน้ำหนักเบาด้วยวางไกลนะครับ อ่าทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัว bait วางไกด์แปดตัวนะครับ ความยาวห้าฟุตเก้านะ weight พี สามขีดเจ็ด ท่อนเดียว weight เดียวเลยนะนะ ราคาบอกราคาก่อนเลยแล้วกันอ่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาททั้ง bait ทั้ง spin เลยนะ มาดูว่า action มันประมาณไหน ผมอาจให้ดู แบบ เขาเรียกอะไรให้เห็นมันว่ามันลงแบบ ประมาณไหนแล้วกัน ดูพาวเวอร์ผมไม่รู้หรอกอ่ะ เดี๋ยวให้คุณต้องกดลงมาเดี๋ยวผมจะล้างไว้นี้นะ เอาอยู่นี่ผมล้างไว้นี้อ่ะให้เห็นแค่ประมาณนี้พอเอา ก็พอได้นะ ก็นุ่มนุ่มๆอยู่นะ ยังไม่ถือว่า กระด้างกระด้างหลังเท่าไหร่ก็น่าจะไม่ค่อยลงหลังเท่าไหร่หรอกอ่ะ อ่าผ่านไปแล้วนะสำหรับ bait นะ นี่จะบอกว่า top มันก็สวยดีนะ เออเนี่ย top เห็นไหมฮะ อ่าตากล้องช่วยอะไรช่วยทำมาแลกนิดนึง อ่ามา top ก็สวยเหมือนกันเลย spinning ก็เป็นแบบนี้ นะนี่ที่ผมถือเป็น spin แล้วนะวางไกด์ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตัว spin วางเจ็ดตัวไกด์กลับวางกลับด้วยนี้เวลา cast ออกไปสายมันจะได้ไม่พัวพันกันตรงนี้ ก็ถือว่าดีไซน์ออกมาโอเคนะความยาวห้าฟุตเก้าเหมือนกัน weight เท่ากันนะครับ มาดูว่า action ถ้าเป็น spinning เนาะ จะลงยังไง นะ Devil Wave นะฮะชื่อรุ่น Devil Wave ทู Devil Wave ทู อ่ะเดี๋ยวผมจับให้แล้วกัน ลงไปละ ประมาณนี้นะ ออกไปให้มันหักเลย อ่ะพอละ นะครับลงทุนมากขนาดนี้เหนื่อยวันนี้ทำหลายคลิปอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ Attacker Wave Devil ทู นะครับ มีทั้ง bait และ spinning เลือกเอาแล้วกันนะ โอ้ยถูกมาก สวยด้วยหล่อเฟี้ยวเงาะเลยนะ นะครับภาพนิ่งลงมาให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ นะครับไปดูภาพนิ่งได้นะครับนี่ สวยหล่อแบบนี้เวอร์วังอลังการมาก Everything Jingle Bell อ่ะอ้าวกดติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ผมนโรจน์นะครับวันนี้มาแนะนำสั้นๆกับคันเบ็ดราคาประหยัด ที่ คุณภาพพอที่จะผ่านนโรจน์ test ไปแล้วก็แล้วกันนะก็ถือว่าใช้ได้แหละ นะครับระดับผม อัดแล้วมันยังไม่มีเสียงปุ๊บเสียงเป๊ะเสียงอะไรหักนะก็พอจะได้นะพันต้นๆนะครับอย่าลืม subscribe ด้วยใน YouTube นะครับแล้วก็ในเพจสั่งซื้อ inbox เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ดู YouTube จะสั่งของทำไงก็ ไอ ดี ไลน์ ขึ้นมาให้แล้วนะครับอย่าลืมนะฮะเดี๋ยวติดตามด้วยทริปหน้าจะพาไปตกปลาที่ไหนนะครับแล้วก็รีวิวอะไรนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ